เล่าสู่กันฟังสัน้นๆรายการเล่าสู่กันฟังเมื่อนี้ก็มีหัวข้อที่มาเล่าสู่ฟังก็คือคาลัมคําว่าคาลัมคาลัมนี่แม่แมนว่าคาลัมยู่คาคาลองคาลัมมีเป็นคาลัมเน่านั่นละคาลัมก็คือข้อห้ามนะก็ต้องห้ามไว้เหตุนะแต่ภาษาพุทธก็เป็นว่าคาลัม เราสู่กันฟังจัดอยู่ในประเภทรายการสมปีหุบผึกผู้ที่มีอายุต่ำกว่า80ปีลงมาควรเปิดเข้ามาเบิ้งได้โลดสบายดีตอนนี้เจ้ากำลังเบิ้งช่องก้อยตามแอดและนี่ก็คือรายการยิบยกมาเล่าสู่กันฟังเพื่อเจ้าบ่ฮู้ค่อยก็เลยเอามาเล่าให้ฝัง และถ้าเจ้าได้ฟังเจ้าอาจจะได้ซาละหรืออาจจะว่าได้ซาละยังเลยยาวไปเว้ยเอาเป็นว่ารายการรายการยังดีวะเล่าสุกันฟังสั้นๆรายการเล่าสุกันฟังเมื่อนี้มีหกข้อที่มาเล่าสุกัฟังก็คือคาล่าคําว่าคาล่ำไม่แม่นว่าคาล่านี่ไม่แม่นว่า ขาลำยู่ขาขาล่องขาลำมีแม่นขาลำนั่นแหละขาลำก็คือข้อห้ามนะก็ต้องห้ามไว้เห็ดนะแต่ภาษาผู้ไทยก็เป็นว่าขาลำขาลำขาลำขาเลียมไว้เห็ดคือข้อต้องห้ามมาแล้วเมื่อนี้ก็จะมีประมาณซิบพวกข้อหลักแต่ที่จริงแล้วมันก็มีลายก่านอยู่แต่ว่าเมื่อกี้ยิบยกมาแต่ประมาณซิบพวกข้อหลักๆมันจะมียังแน่ ไปเบิ่งกันเลยพี่ผู้ไทยบันคอยคาล่ลาหรือขอ้อตอห้ามนั่นเอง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 คาลัที่หนึ่งแมน่นห้ามกินน้ำมอหนึ่งหรือห้ามเอามอหนึ่งไปต้มน้ำกินหรือห้ามเอาน้ำมอหนึ่งมาก้อยแจวกินเพราะว่าคนโบราณบันทือว่าใครผู้ใดที่กินน้ำมอหนึ่งนะ มันจะไปเวยอยู่ทางไกลไม่ได้มันกินหอดแต่บ้านแต่ซองอยู่บอลนทนบ่ได้อยากกับแต่บ้านกลับแต่เฮือนนั่ยนั่นน่ะนะพรเทวุนก็เลยถือว่าขาลํานี่็กินน้ำหม้อนึ่งนั่นเองล้วมาตอกันที่ขาลาที่สองขาลาที่ซองก็ยังมีม่อมแนวกินคือเก้าวขาลาที่ซองแม่นห้ามมีเฮอดอีกหน่อยกินส้นตีนไก่นั่นเองเพราะว่าพู้เท่าโบราณว่าไว้ไว่า นิน่อยทีกินกินไก่นั่นมันสีทํามาค่าบอกขึ้นค่าค่ายังกับบกขึ้นเอดยังกับบวกขึ้นบอกเกินมันทีได้ควัดเคียกินคือไก่ก็เลยบอกให้เิ็กน่อยกินแต่ผู้ใหญ่่มกินได้ก็บวกเข้าใจก,กันนันี่กันอันนี้ก็กคือคาลําโตทีซองเนาะมาต่อกันที่ 3. คาลําโตทีซ้คาลําโตทีซ้ำนี่ก็ยังมีม่วสีตีตะนือว่ากินคือเขาคาําลัวโตทีซ้ำเป็นแมน คาลัมมีเฮอร์กินใส่ไก่รัวเตอร์ไก่นั่นเองตเองตอร์ไก่นี่กับดิ๊กน้อยมีเฮอกินคือกันเพราะว่าดิ๊กน้อยที่ดื้อดึงไปกินเตอร์ไก่นี่มันเสียเธอเจอปึกเจอหน้าเออใจหน้าอลไรกะดื้อมึนบอกมาฟังแบบนี้นะแต่ว่าก็คือเกาอีผู้ใหญ่นะกินได้แต่ดิ๊กน้อยกินบ่นได้คาร์ลัมมาต่อกันที่คาร์ลัมทีซีคาร์ลัมทีซีก็ยังไม่ม่อมกินกนี่ของกินนี่อันนี้ก็ได้คาร์ลัม มีเฮอกินไส้ปลาคอมีเฮอรดิ๊งน้อยกินไส้ปลาคอเฮอใ์ส้ปลาคอใส้ปุ่งมานานน่นทีว่าผ้าล่างแล้วอะไรไปต้มมันนะเพราะว่ากินแล้วแม่นมันสีนาวอนะเวลายำนาวนาวเกินนาวอิลีรอมันแบบมันได้เท่านาวันนั่นสิก็เลยว่าคาร์ลัมเนี่ยฮะดิ๊งน้อยกินไส้ปลาคอนั่นเองเองเองแล้วก็มาต่อกันที่คาร์ลัมที่คาร์ลัมที่ถนนเลยวะ กาลามที่ห้าห้ามอันนี้เฉพาะผู้ที่เป็นเคยหรือว่าเป็นสรัพยให้บ้านอื่นเหือนอื่นเขาได้คาลามโมที่ห้าห้ามนอนห้ามนอนใต้ผ้าห้องกลางคืนชื่อบอนนั่นเขาบูชานะบนยิ่งผ้าเขานะชื่อห้องนั่นนะเขาเนี่ไปนอนเนาะเขาเป็นผ้าห้องหรือว่าผ้าห้องผ้าห้องนี่แหละหรือว่า ก็อื่นนั่นเลยวะถ้าห้องนั่นแหละชื่อบอนเข้าบูชานะก็คืออันที่ประเทศไทยเขาจะมีระบูชาทิ่งบูชานะชื่อนั่นนะ่ะผู้ที่เป็นเคยเป็นไพ่ห้มามไปใกล้แต่แท้ขันมีเอเชมูอันนี้ก็คาร์ลัมอันนี้นักน่วงนะอันนี้นี่คือคาร์ลัมมันไตเป็ดไตใกล้เรื่อยอันนี้คาร์ลัมสะโพกเคยหรือว่าสะไพ่เ,เนาะจนคนอื่นก็น,กน,น่าจะไปใกล้ไปนอนได้ปกตินั่นแหละคาร์ลัมที่หกแมนคาร์ลัม ผู้หญิง,งเวลาลงวัดลงว่าห้ามมีเฮอใส่ส่งลงต้องเชอดสิ้นเท่านั้นและสิ้นก็มีแม่นว่าสิ้นต้องนุ่งสั้นนะต้องเลยเข้านะเลยเข้าก็มีแม่เลยเข้าขึ้นมาค้าไนดะ้เลยเข้าลงไปทีเ่เลยเข้าลงไปทางเงินแค้งน,นะทางสดนรองพี่แม่มเลยเข้าขึ้นมาค้าไนดะ้ต้องนุ่งแบบคือมันลำลามล,ลงนะว่าเลยกันและนี่ก็คือคาลาที่หก คอลัมน์ที่เจ็ดก็คือคอลัมน์ห้ามผู้หญิงเวลาลงวัดลงหวาห้ามปล่อยผมหรือว่าปะผมลามผมลงต้องมัดต้องเก้าเป็นระเบียบเรียบร้อยเพราะว่าคนโบราณนคนิอว่าพิเลอที่ปล่อยผมลงวัดที่เวลาตายไปที่ได้เป็นเพศเป็นเ็ดนะเป็นพี่เ็ด เพราะฉะนั้นเวลาผู้หญิงไม่ยากไม่ยิงลงวันลงวาต้องได้หมัดผมเก่าผมเป็นระเบียบเรียบร้อยเพราะว่ามันคาลำนั่นเองคาลำที่ 8, แปดก็ยังมีม่อมคาลำของไม่ยิงคือเก่าเวลาเสื้อบาทเนาะแม่ยิงตามฮิตเกา่าฮ,ฮิตเดิมฮิตของประเพณีเก่าของโบราณเอาผู้ไทยเอาเนาะแมนเวลาเสื้อบาทต้องนั่งเสื้อบาทถ้าเป็นผู้ชายก็ยืนเสื้อปกติได้ ทอดเกอือยืนเสื้อปกติได้แต่ผู้หญิงต้องนั่งเสื้อบาดเนาะเพราะว่ายืนมีได้มันมันจักเป็นอะไรละมันคลาม,มนั้นใชแต่ว่าคลาในเลยกับมิ้วกันไม่ได้ข้อมูลตัวนี้มาต่อกันที่คลาตัวที่เก้าก็คือคลาห้ามมี้อทิวกลางคืนทิวป้านะทิวทิวเนี่ยเลยเขาเรียว่าทิวบางคนมิ้วนเลยภาษาภาษาภูไทยว่าทิวทิวนะทิวคือเนวนี้นะที่นี้นะห้าม ห้ามกลางคืนเพราะว่าห้ามทิวกลางคืนเพราะว่ามันก็ว่าย่านผีตบปากย่านผีตบปากนั่นเองคือว่าทางไทยทางทางประเทศอื่นเขาปฏิเว่าห้ามทิวกลางคืนนี่ยย้อนว่าย่านมันมีคุณไซมีริมคลองเขาเข้านะคนที่ลิ้นคลองลิ้นนั่นมันจะเข้าเฮาเนี่ยนั่นัน่นนะนะเขาก็เลยว่าขาลังห้ามบ่ให้เห็ดก็คือบอ่ให้ทิวกลางคืนมีเพื่อทิวกลางคืนว่านั่นซัก คาลัมข้อสุดท้ายก็คือคาลัมนห้ามมีเอือนอนปิ้นโฮไปทางทิศตะวันตกหรือว่าทิศเตอร์ทิศใต้นี่แหละทิศเตอร์ห้ามมิเออปิ้นลงทิศตะวันตกเพราะว่าเพราะว่ามันนอนไข้กับคนทีเซแล้วเนาะหรือว่ามันอาจจะเอเธอสตาคาดหรือว่าอาจจะเอเธอเสียชิวิตได้ประมาณนี้แหละทางทิศตะวันตกทางทิศใต้ทิศเตอร์ แมนมีเฮือนนอนปินโหลงเนาะคาล่ลัมแต่ว่าคาร์ลัมเขาุดท้ายนี่ไม่ว่าแต่ผู้ไทยพิศุทไทยทิ่ทางบ้านอื่นทางทางแถวอื่นก็คือกันหรือว่าทางฟังไทยปังเพื่อนบ้านาแถวใกล้บ้านเรานี่เป็นพม่าไทยนี่กน็น่าจะคือกันลมะมั้งข้อนี่ก็คือมีเฮือนนอนปินโหลงทิศตะวันตกน่าจะนับถคือกันนั่นแหละ แล้วกระจบลงไปสําหรับซีวัวข้อหลักคาลำที่ผูไทยบ้านค่อยเนาะแต่ส่วนพี่เดอที่ว่ามีคาลาข้อได้ที่ว่าค่อยยังไม่ได้เว้าไปเนาะก็คือสามารถคอมเมนต์ลงใต้คลิปนี้ได้เนาะว่าเจ้ายัางไม่ได้ใส่คาลาตัวนี้ได้คาลาตัวนั้นได้มันมีคาลำยังไงที่จริงมันก็มีไลา่าแต่ว่าค่อยคิดไม่ออกคิดได้ด่ซัมนี่ก็เลยเอาได้ซัมี่มาเล่าดูฟังเนาะ ส่วนพี่เลอที่เบื้องคลิปนี้จ,จบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้แน่ด้อสำหรับคลิปก็กจบสำนี้แล้วบ๊ายบาย